สวัสดีชาวราศีสิงห์นะคะ คนที่เกิดราศีสิงห์แนวทางนะคะ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เพื่อนๆชาวราศีสิงห์หรือว่าคนที่ผูกดวงชะตาแล้วคุณสถิตในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถรับชมรับฟังได้นะคะ เดือนพฤษภาเป็นเดือนแห่งการฝ่าฟันอุปสรรค จนประสบความสำเร็จ อีกขั้นหนึ่งในชีวิตของคุณนะคะ ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ แม้ว่าผู้คนรอบข้างหรือสภาพแวดล้อมรอบข้างนะคะ อาจจะไม่เป็นใจนะคะ มีอะไรที่บางครั้งก็ดูเหมือนวุ่นวายนะ สับสนนะ บางครั้งก็ดูนิ่งเงียบ เหมือนว่าคุณยังไว้วางใจอะไรรอบๆตัวไม่ได้นะคะ ประมาณนี้น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของผู้คน แล้วก็เรื่องของการงานนะคะ จุกจิกเรื่องงาน จุกจิกเรื่องครอบครัว จุกจิกเรื่องการเงินนะคะ ช่วงนี้ก็เหมือนกับตัวคุณเองเนี่ยมีเรื่องภายในใจ อยากพัก อยากปลีกวิเวกนะคะ บางคนหันหน้าเข้าหาธรรมะ หรือหาวิธีที่ทำให้ตัวเองสบายใจในแบบของตัวเองก็ได้นะคะ เดือนพฤษภานี้นะคะ เหมือนกับชีวิตที่เป็นฟ้าหลังฝนนะ เป็นอีกเดือนหนึ่งนะที่คุณจะเติบโตขึ้นจากอุปสรรคที่คุณได้พบเจอนะคะ มีข่าวดีในเรื่องโชคลาภ มีข่าวดีในเรื่องความสำเร็จที่คุณรอคอยนะคะ บางคนบางท่านเนี่ยมีการแต่งงาน มีการตั้งท้อง มีบุตรนะคะ หรือมีข่าวดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คืออย่าเพิ่งให้ความช่วยเหลือใครเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะเกิดปัญหาขึ้นนะคะ ในสิ่งที่คุณช่วยหรือว่า อุปถัมภ์คนคนนั้นไปนะคะ หากต้องเกี่ยวข้องกับใครในช่วงนี้ก็ระมัดระวังตัวนะคะ แล้วก็เน้นในเรื่องการดูแลสุขภาพนะคะ โรคป่วย อาการป่วยที่เป็นโรคประจำตัวของคุณนะคะ แล้วโรคที่กำลังเป็นกันอยู่ณเวลานี้ด้วยนะคะ หากใครที่เป็นแล้วคุณอยู่ในช่วงพักฟื้นนะคะ จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ อย่าเพิ่งทำงานโหมงานหนักนะคะ เพราะมีเกณฑ์ว่าคุณอาจจะยังไม่แข็งแรงพอจนทำให้กลับมาป่วยอีกนะคะ และระยะนี้นะคะ มีเกณฑ์ว่าคนเก่าๆนะคะ ในชีวิตของคุณน่ะจะกลับเข้ามานะคะ ขอคำปรึกษา ขอความช่วยเหลือจากคุณนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นในลักษณะของตัวคุณเองนะคะ ได้รับการช่วยเหลือจากมิตรสหาย หรือช่วยเหลือจากบุคคลที่เขาอุปถัมภ์ค้ำจูนคุณนะคะ อาจจะชี้นำแนวทางให้คุณเจอสิ่งที่ดีๆ ด้วยการให้คำปรึกษานะคะ หรือว่าช่วยเหลือคุณเป็นพิเศษ บางคนมีเกณฑ์ที่คุณจะมีความสุข ได้รับสิ่งดีๆนะคะ หรืออาจจะเป็นกำลังใจเป็น ความสุขทางใจนะจากคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ ในเรื่องการงานของคุณนะคะ งานอาจจะมีปัญหาให้แก้ไขนะคะ นิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ว่าอาจจะมีเข้ามาหลายๆอย่างอันนี้นะคะ ให้คุณใช้สติ ให้มากในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็สภาพแวดล้อมโดยทั่วไปนะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือคนที่คุณต้องเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ อยู่ในสถานการณ์ที่ ไม่ค่อยน่าไว้วางใจเท่าที่ควรนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ เอาหูไปนา เอาตาไปไร่นะคะ บางครั้งเงียบนิ่งไว้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกแก้ไขด้วยตัวของมันเองนะคะ หากต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับใครไม่น่าไว้วางใจก็พยายามถอยออกมานะคะ ชาวราศีสิงห์ ช่วงนี้งานเหนื่อยนะคะ ยอมรับว่าคุณอาจจะเจอเรื่องหนักขึ้น เรื่องเหนื่อยมากขึ้น แต่ขอบอกว่าชาวราศีสิงห์คุ้มค่ากับสิ่งที่คุณเหนื่อยไป คุ้มค่ากับสิ่งที่คุณจะได้นะคะ บางครั้งเป็นจุดเปลี่ยน เป็นสิ่งที่ต้องเปลี่ยน นะคะ ก็ต้องยอมรับในสิ่งนั้นนะคะ แต่หลายคนนะ ชาวราศีสิงห์ดวงเปิดนะคะ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นในทิศทางที่ดีขึ้นมากๆเลย สำหรับตัวคุณนะคะ บางคนมีโอกาสดีนะคะ ย้ายงานเปลี่ยนงาน ได้รับตำแหน่งใหม่ ได้เดินทางไปสู่สิ่งที่ดีกว่าในสิ่งที่คุณฝันเอาไว้ด้วยนะคะ ส่วนการเงินเนี่ยเพื่อนชาวราศีสิงห์ต้องระวังการใช้จ่ายอยู่นะคะ เน้นย้ำว่าต้องใช้พอเหมาะกับสิ่งที่คุณจะต้องใช้นะคะ เพราะบางท่านมีโอกาสที่การเงินได้มาแต่ยังไม่มากพอนะคะ ได้เข้ามาเรื่อยๆนะคะ ถามว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสดีเรื่องการเงินไหมก็มีนะคะ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ส่วนเรื่องความรักนะคะเพื่อนๆความรักของคนมีคู่คนที่มีครอบครัวนะคะ ช่วงนี้เน้นย้ำเลยเดือนพฤษภาคม ระวังอารมณ์ของตัวคุณเอง การทะเลาะเบาะแว้งหรือความเข้าใจผิดกัน ในเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ทำให้บานปลาย บานปลายเพราะว่า อารมณ์ชั่ววูบนะคะ ช่วงนี้ต้องใจเย็นมีสติในการใช้ชีวิตคู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ อีกคนนึงอ่ะเป็นในลักษณะเด็ก อีกคนนึงเป็นในลักษณะผู้ใหญ่ นะคะ ถ้าคุณสองคนสลับขั้วกันได้เวลาที่คุณมีปัญหากันก็จะทำให้ความสัมพันธ์คุณน่ะถูกแก้ไขนะคะ มีการปรึกษา มีการให้อภัย อีกคนนึงเย็น อีกคนนึงร้อนนะคะ อย่าหนีปัญหาด้วยการเงียบ มีอีโก้ด้วยกันทั้งคู่นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณก็จะเป็นไปในทิศทางดีขึ้นนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ความรักของคุณนะคะ เปี่ยมล้นนะคะ อยู่ภายใต้ ความเครียดนะคะ บางคนเนี่ยรักมากก็เครียดมากนะ คุณเนี่ยมีความสามารถนะคะ มีความ มีการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์น่ะให้ไปต่อได้นะ เพราะว่ามองแล้วถึงแม้จะมีปัญหาหนักใจ ปัญหาเหนื่อย แต่คุณน่ะมีความพยายามที่จะสู้ไปด้วยกันนะคะ ถึงเหนื่อยก็จะรักถึงเหนื่อยก็จะคบนะคะ เป็นนิมิตหมายในการเริ่มต้นรักครั้งใหม่นะคะ ที่มาจากความสัมพันธ์เก่าก็ได้ เป็นคนเก่าในอดีตนะคะ เข้ามาในชีวิตคุณ หรือคุณเองอาจจะยังมีความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ตัดสินใจคาราคาซังอยู่นะคะ มีการเริ่มต้นแก้ไขปัญหาร่วมกัน สู้ฝ่าฟันไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีโอกาสที่คุณจะเข้าใจกันนะคะ แล้วก็อยู่ในสถานะที่สามารถจะไปต่อกันได้ สำหรับใครหลายคน สำหรับหลายๆคู่นะคะ สำหรับเรื่องการทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ